เสียงอ่านบทความ ทางศีลธรรม และวัฒนธรรม เรื่องเกียรติชีวิต ท่านผู้ฟังครับ มีเรื่องเล่าว่า แม่ลิงตัวหนึ่งมีลูกสองตัว ลูกตัวหนึ่งเป็นลูกรัก อีกตัวหนึ่งเป็นลูกชัง แม่ลิงได้เลี้ยงดูลูกที่ตนรักไว้บนหลัง ให้กินอาหารที่ดีๆ ส่วนลูกที่ตนชังเลี้ยงไว้ใต้ท้อง และให้กินอาหารที่เลว เมื่อเวลาเดินทางไปไหนลูกที่อยู่บนหลังแม่ย่อมได้รับความสะดวกสบาย ขณะที่ลูกอยู่ใต้ท้องแม่มักจะถูกกระแทกกับพื้นดินหรือกิ่งไม้ได้รับความทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา ในเวลาต่อมา แม่ลิงตายจากลูกทั้งสองไปขณะที่ลูกยังเล็กๆ ปรากฏว่าลูกที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีบนหลังแม่นั้น ไม่สามารถหากินด้วยตัวเองได้ ในไม่ช้าก็ตายตามแม่ไป ส่วนลูกที่อยู่เลี้ยงดูอยู่ใต้ท้องแม่ตลอดเวลานั้นกลับสามารถหากินเลี้ยงตนเองได้ ไม่ตายตามแม่ลิงไป ท่านผู้ฟังครับ ในการดำเนินชีวิตให้เป็นไปด้วยดีตลอดรอดฝั่งนั้น ในเบื้องต้นทุกชีวิตมักต้องพึ่งผู้อื่นก่อนเสมอ หลังจากนั้นต้องพยายามพึ่งตนเองให้ได้ หากใครคอยแต่พึ่งผู้อื่นหรือคอยรับความช่วยเหลือจากผู้อื่นฝ่ายเดียวแล้ว ชีวิตย่อมจะประสบกับความเดือดร้อนในบั้นปลายอย่างแน่นอน การไม่พึ่งตนเองหรือทำตนให้เป็นที่พึ่งไม่ได้นั้น ไม่ใช่แต่เฉพาะชีวิตของเขาเท่านั้นจะเดือดร้อน ยังก่อความยุ่งยากแก่ผู้อื่นด้วย เพราะผู้ที่ต้องรับผิดชอบคนประเภทนี้ ย่อมจะต้องใช้กำลังกาย กำลังใจ และกำลังความคิด เพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่า เพื่อแบกรับภาระคนเช่นนั้น ท่านผู้ฟังครับ การพึ่งตนเองได้ นักปราชญ์ถือว่าเป็นเกียรติของชีวิต เกียรติจะด้อยค่าลงทันทีเมื่อต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือต้องมีชีวิตอยู่ภายใต้ความอุปถัมภ์ของคนอื่นร่ำไป ท่านจึงสอนให้ทรนงในเกียรติของตนเอง แม้แต่เรื่องความหิวกระหาย ซึ่งเป็นความจำเป็นของร่างกายแท้ๆ ท่านยังสอนให้ทรนง ดังคำโคลงโลกนิติที่ว่า ถึงจนทนสู้กัดกินเกลือ อย่าเที่ยวแล่เนื้อเถือพวกพ้อง อดอยากเยี่ยงอย่างเสือสงวนศักดิ์ ขอขอบคุณ กองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ พันโทศรีทัศน์ ดาดง